แปดสิบ สิบห้า ห้า ตามที่อาจารย์เอสอนพี่ตั้งใจฟังมากเลยพี่จะบอกให้พี่แบบเฮ้ยฉันแบบไม่เคยคิดเลยว่ามันมีแบบนี้ด้วยพอพี่ทำแล้วนะคนใหม่ๆเข้ามาเยอะมากๆ ธิดารัตน์จันทรานะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารผู้ป่วยเฉพาะโรคนะคะก็เป็นเฉพาะโรคไตนะคะเข้าปีที่หกแล้วค่ะน้อง อันนี้พี่เปิ้ลต้องบอกเลยค่ะตอนที่เข้ามาเรียนเนี่ยคือก็ค่อนข้างจะเคว้งคว้างคือเพจใหญ่พี่เปิ้ลจะมีเพจที่ผู้ติดตามประมาณเกือบแสนนะคะถูกแฮ็กกันเนาะเราก็ไปไม่เป็นนะคะไปต่อไม่เป็นเลยก็มาเจาะที่กลุ่ม ไลน์ แอดเพราะเรามีกลุ่ม ไลน์ แอดอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าท่านแล้วก็มาสร้างเป็นมีเพจเล็กๆอยู่เพจหนึ่งที่มีผู้ติดตามแค่พันกว่าคนจากรายได้ที่เราเคยได้เยอะๆหรือว่าผู้ติดตามเรามากๆที่เราได้แบบได้พูดคุยกับแฟนเพจเราตลอดเวลาแล้วมันก็ถูกช็อกไปเลยอะค่ะเราเจอคนไข้อยู่แล้วเรามีติดค้างอาหารคนไข้ที่จะต้องส่งอะเป็นอาหารส่งทั่วประเทศไทยอะในจำนวนที่มากหลายร้อยท่านมากเลยแล้วเราขาดการติดต่อเขาอะเราจะติดต่อเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้พี่เปิ้ลค่อนข้างเครียดก็มานั่งดูเราจะทำยังไงก็บังเอิญวันนั้นมาเปิดเจออาจารย์เอนะคะกำลังพูดถึงการทำการตลาดแบบแปดสิบ สิบห้า ห้านะคะพี่ก็ยังคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นปุ๊บพี่เปิ้ลก็ลงเรียนอยู่คลาสหนึ่งจำไม่ได้ว่าคลาสอะไรเรารู้สึกชอบก็ลงเรียนคลาสใหญ่ของอาจารย์เอเลยในวันรุ่งขึ้นเลยอะค่ะก็คิดแค่ว่าเออเราอยากลองศึกษาดูว่าเอ๊ะตลาดออนไลน์มันเป็นยังไงอะไรจะเราเราจะเรียนกับเขารู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ลองทำนะคะแล้วพี่ก็ไม่ได้คิดว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะแต่พี่รู้สึกว่าเรามีของดีเหมือนที่อาจารย์เอบอกว่าเฮ้ยเคยได้รับรางวัลอะไรเคยได้ถ้วยรางวัลเคยได้รับผลงานดีจากคนไข้ยังไงผลลัพธ์ดีจากคนไข้ยังไงอย่างนั้นเอามาทำให้มันเป็นใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะต้องมีในเพจซึ่งสอนนะสอนอยู่แล้วแต่แบบนี้พี่ไม่มีเลยนะรีวิวไม่เคยมีเลยนะคะน้องเอาตรงๆพี่เพิ่งเข้าใจว่าไอ้การที่คนไข้ดีขึ้นล่ะเราจะเก็บแต่ความสุขไว้แต่เราแล้วเราไม่เคยบอกใครบอกแต่ลูกน้องแต่พอเรามาทำให้มันเป็นภาพเป็นอะไรออกไปให้น้องทำให้อะค่ะน้องแล้วก็มีการโพสต์อย่างต่อเนื่องให้เขาเห็นผลลัพธ์ว่าเนี่ยมันเกิดจากการที่กินอาหารของเราแล้วเขาดีขึ้นจริงๆคนไม่ต้องฟอกไตมีเยอะแยะมันทำให้ภาพของเพจเราแบบที่เป็นเพจที่มีคุณภาพจากแค่ผู้ติดตามแค่พันกว่าคนนะซึ่งเดิมอ่ะ เจ็ดหมื่นหกพัน ท่านน่ะค่อนข้างสอนตามอารมณ์ของตัวเองไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นกลุ่มเฉพาะด้วยคนเลยตามพี่แต่พอมาอีกแค่ผู้ติดตามแค่พันกว่าคนนะในวันนั้นนะแต่พี่สามารถทำให้มันมีคุณภาพได้อะแปดสิบ สิบห้า ห้าตามที่อาจารย์เอสอนพี่ตั้งใจฟังมากเลยพี่จะบอกให้พี่แบบเฮ้ยฉันแบบไม่เคยคิดเลยว่ามันมีแบบนี้ด้วยพอพี่ทำแล้วนะคนใหม่ๆเข้ามาเยอะมากๆแล้วพี่จะถามตลอดเลยว่ามาได้ยังไงรู้จักอาจารย์ยังไงคะเจอจากที่หน้าเพจจากคนแชร์แล้วก็เห็นคนอื่นที่เขาดีขึ้นเขาก็แบบมั่นใจในอาจารย์เปิ้ลแล้วก็รู้ว่าอาจารย์เปิ้ลเนี่ยทำงานมากี่ปีประสบการณ์อะไรที่อาจารย์เอบอกว่าต้องมีการแปะรูปไปด้วยอะว่าเคยได้รับรางวัลอะไรบ้างเมื่อก่อนได้รับรางวัลมาเยอะแยะมากมายก็เก็บไว้หลังบ้านภูมิใจไว้ติดฝาข้างบ้านแต่ตอนนี้เราก็เอามาโพสต์ลงบ้างแล้วก็ปักหมุดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นจากตรงนั้นนะเขาเดินเข้ามาหาเราเองเหมือนที่อาจารย์เอสอนเลยแป ปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะซื้อเราอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหลังบ้านเราเท่านั้นแหละ น้องแอดมินจะต้องให้ความรู้หรือว่าให้คำแนะนำเขายังไงทำให้เขาอะได้ทานอาหารของเราแล้วเขาดีขึ้นคำพูดของอาจารย์เอทุกคำน่ะมันผมมันทำให้พี่เปลี่ยนเลยพี่เลยคิดว่าจริงๆแล้วอะเราอะทำเพจแบบแบบนี้มานานแล้วแต่เราอะขายไม่เป็นให้คนมั่นใจเราไม่ได้คือเรามีดีอะเรามีดีเราสอนเราสอนฟรีทุกวันสอนทำอาหารอะไรมาเราทำมาจะจะจะหกปีแล้วนะแต่เพิ่งมาคลิกกับตรงอาจารย์เอที่บอกว่าอ๋อแปดสิบ สิบห้า ห้าคือการทำการตลาดออนไลน์ อาจารย์เอบอกว่าลูกค้าเก่าอยู่ในมืออะลูกค้าเก่าอะคุยกับเขาง่ายอยู่แล้วแต่พี่ไม่เคยสนใจนะมีพันกว่าคนเลยนะพี่ไม่เคยติดตามเลยว่าเขาเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างนี่พี่ก็เอามารีวิวดูแล้วพี่ก็ทำแผนการตลาดของพี่ใหม่ทำแผนการดูแลคนไข้พี่ใหม่คนไข้รายใหม่ทุกรายต้องเจอพี่อันนี้ข้อที่หนึ่งแล้วคนไข้เก่าพี่เปิ้ลก็มีการตามเขาทุกรายพอแล้วพี่ก็ทำมาที่เหมือนอาจารย์เอสอนว่ามีเครื่องคิดเลขเครื่องหนึ่งพี่ก็ซื้อเครื่องคิดเลขมานั่งกดว่าเอ๊ะ เออจริงๆแล้วถ้าเราทำแบบนี้นะแค่คนไข้เดือนหนึ่งยี่สิบแปดท่านเนี่ยทานของเราต่อเนื่องเนี่ยปีหนึ่งพี่มีรายได้ประมาณยี่สิบกว่าล้านอาจารย์เอบอกพี่ก็ก็มีแต่คนสอนแต่เราไม่เคยทำเคยแต่คิดแต่ไม่เคยกดวันนั้นก็เลยมานั่งกดในวันในวันที่อาจารย์เอสอนแล้วก็มีกระดาษแผ่นหนึ่งเราดูแลเขาดีๆคนนึงตกเดือนละหมื่นแล้วเขาต้องทานของเราทุกเดือนอยู่แล้วถูกไหมนะคะอาหารที่ส่งไปแช่ฟรีซอ่ะถ้าเราดูแลเขาดีๆเขาจะไปไหนอ่ะแล้วมีอาจารย์เปิ้ลซึ่งเป็นคนที่แบบมีคนเดียวแต่ว่าให้คำปรึกษาเขาหาที่ไหนวะนักกำหนดอาหารจะมานั่งตามคนไข้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้รู้สึกเห็นถึงคุณค่าของตัวเองมากๆเลยมันเงินก็เทียบไม่ได้อะทำให้พี่รู้สึกมีความสุขในการที่เขาดีใจบางคนร้องไห้หลายคนร้องไห้ที่พี่โทรไปแล้วพี่ก็บอกเขาทุกครั้งว่านี่เบอร์อาจารย์เปิ้ลถ้ามีอะไรอยากคุยกับอาจารย์ก็ทักแอดมินมาอาจารย์จะได้จัดคิวให้โน่นนี่นะคือคนไข้เรามีหลายร้อยท่านเราก็เป็นการจัดระบบการทำงานของเราเหมือนการทำงานในโรงพยาบาลเลยซึ่งมันต้องมีการติดตามคนไข้ซึ่งเราลืมไปแล้วนึกออกไหมแต่อาจารย์เอแค่มาสะกิดว่าเราแค่เปลี่ยนจากคำว่าลูกค้าเป็นคนไข้ลูกค้าเก่าคุยง่ายกว่าลูกค้าใหม่คนไข้เก่าคุยง่ายกว่าคนไข้ใหม่พี่เลยมองว่าอ๋อถ้าฉันน่ะจับคนไข้เก่าให้รักฉันได้อยู่กับฉันได้ซึ่งเขารักฉันอยู่แล้วแล้วก็คนไข้ใหม่ที่เขาเพิ่งมาเจอเนี่ยให้เขาประทับใจให้เขาโอเคในการที่มีนักกำหนดอาหารวิชาชีพเนี่ยเราเนี่ยนะประสบการณ์สามสิบกว่าปีเนี่ยมีการไปคุยกับเขาทุกรายเขาจะไปไหนอ่ะถูกไหมคะ ขอบคุณอาจารย์เอที่แบบไขก๊อกนิดเดียวเองอ่ะแปดสิบ สิบห้า ห้ามันเป็นแบบนี้นี่เองไม่เคยลืมเลยนะคะเห็นอาจารย์เอสอนนะอยากจะไปแบบกดไลค์ทุกคนอะค่ะแต่ว่าอยากจะไปทำคลิปสั้นๆให้อาจารย์เอแต่ก็ไม่รู้จะจะส่งคำพูดออกไปแบบไหนเพราะว่าเราก็กลัวว่าพูดไปก็จะแบบเยอะไปหรืออะไรไปแต่มันคือเป็นคำพูดที่อยู่ในใจเราจริงๆว่าพี่มีวันนี้ได้นะพลิกฝ่ามือได้ตั้งแต่ต้นที่ฟังมาจนถึงวันนี้ได้ก็เพราะอาจารย์เอจริงๆอาจารย์เอคนเดียวเท่านั้นเลยจริงๆเลยสุดยอดนะมีเดือนหนึ่งเดิมปีที่แล้วเนี่ยรายได้สูงสุดประมาณสองล้านสองหรือสองล้านสามต่อเดือนนะคะแต่มีเดือนมีนาคมค่ะพี่มีรายได้อยู่สองล้านหกเกือบสองล้านเจ็ดผู้ติดตามพี่แค่ สี่พัน กว่าท่านนะคะลูกในเพจ Facebook อะแต่ในหัวของพี่เนี่ย มันมากกว่านั้นเลย มันได้มา มันไม่ได้มาเงินนะลูก มันไม่ได้เงินนะลูก แต่มันคือความสุข ใช่ แล้วคนไข้อะอะไรอะ เจอเราสามวัน เจอเราสิบวัน ทำไมเชื่อเราขนาดนี้ ถ้าเราไม่มีไอ้โค้ดที่อาจารย์เอสอนว่านี่ไอ้รูปผลงานที่เคยมีน่ะไปปักไว้ ไป ไปพิมพ์ไว้ว่าเออเป็นความภูมิใจอะไรก็ว่าไป แล้วมันมีคนเปิดเห็น คือคำพูดเหล่านี้มันเป็นคำพูดที่ทำให้เขาเชื่อมั่นพี่ พี่ถามว่าเอาแล้วมั่นใจอาจารย์ได้ยังไง เจอแค่สามวันสี่วัน เห็นรีวิวของคนไข้ แล้วก็เห็นที่อาจารย์เปิ้ลประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้มานานเขามั่นใจมาก มันมีงานที่จะไปต่อได้อีกเยอะนะ จะมีคอร์สขยายการดูแลคนไข้ได้อีกเยอะมาก คือมันได้มากกว่าเดิมเอาตรงๆ ถ้ามองในแง่เงินน่ะ มันก็เท่าเดิมเกินนิดหน่อย แต่คุณค่าในการทำงานของเราเหมือนที่อาจารย์เอเฝ้าสอนทุกวันน่ะ คือถ้าใครไม่ทำงานที่อยู่กับคนไข้จะไม่เข้าใจว่าคนไข้ไม่ต้องฟอกไต มันสุดของชีวิตพี่เป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ดูแลคนไข้ช่วยเขาไม่ต้องฟอกไตด้วยการใช้อาหารเป็นยา เพราะว่าพี่เป็นนักกำหนดอาหารที่ลาออกจากโรงพยาบาลไง ใช้อาหารเป็นยาที่แค่คุณควบคู่กับการรักษาของแพทย์ในโรงพยาบาลของคุณ คุณไม่ต้องไปหาอย่างอื่นเลย แค่คุณจัดอาหารตามที่พี่สอน ผลิตภัณฑ์พี่ไว้เป็นทางเลือกเฉยๆ ไม่เลือกก็ได้ พี่ใช้การสอนแบบนี้มาตลอดเวลา แต่พี่เพียงแค่จับประเด็นของตัวเองไม่ได้อะว่าพี่จะต้องสื่อยังไงวะ จะต้องพูดยังไงวะ พี่ก็โพสต์สเปะสปะไปเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ก่อนจะลงโพสต์ทุกโพสต์พี่รู้เลยว่าพี่ต้องทำยังไง พี่จะต้องวางเพื่ออะไร พี่จะให้เขาเห็นอะไรในตัวพี่ พี่ยังไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยว่าคอร์สเดียวคอร์สนั้นนะทำให้พี่แบบไม่น่าเชื่อว่าเงินจำนวนไม่กี่หมื่นเนี่ยสามารถให้พี่กลับมายืนด้วยแล้วที่สำคัญอ่ะมันเป็นความใจฟูที่แบบเคยเพจหายมันนอยช่วงนั้นแบบไปไม่เป็นไปไม่ต่อแล้วจะเอายังไงลูกน้องก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยไปหมดเลยรายจ่ายของฉันโน่นนี่นั่นกลับมาคืนทุกอย่างแล้วก็เหมือนรู้เลยว่าเรามาทางนี้ถูกต้องแล้วแล้วเราจะไปยังไงต่อในวันที่พี่ลาออกจากราชการแล้วเนี่ยพี่ทำหน้าที่ของพี่ได้เต็มที่กว่าตอนที่พี่อยู่ในโรงพยาบาลเพราะว่าอยู่โรงพยาบาลมันมีงานอื่นๆมากมายที่จะต้องทำไม่ใช่แค่ดูแลคนไข้อย่างเดียวแต่พอพี่ลาออกมาแล้วเนี่ยกับสามปีนี้พี่ดูแลคนไข้โรคไตได้หลายพันท่านมากพี่โอเคว่าพี่คุ้มพี่มีความสุขแล้วแล้วตัวพี่เองก็จะคิดต่อเองว่าแล้วพี่จะไปทำการตลาดแบบไหนก็เพียงแต่ว่าไปจัดบูธจัดอีเวนต์อะไรให้คนรู้จักพี่เยอะๆเท่านั้นเองหน้าที่ของพี่แต่หน้าที่ของน้องพี่ว่าน้องทำหน้าที่ของน้องได้ดีทุกคนแล้วต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากขอบคุณอาจารย์เออย่าสุดหัวใจรักมากๆเลยผู้ชายคนนี้นะคะขอบคุณมากๆ